สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเรื่อง Karate Kid Legends สัปดาห์นี้มีหนังเข้า Karate Kid Legends แล้วก็ ไขอ้อ แล้วก็อะไรอะ Smurf นะมีหนังเด็ดๆอยู่สามเรื่อง ที่ คาดว่า ดึงกลุ่มคน หลายกลุ่ม นะ คนละกลุ่มเลยแหละ ซึ่งผมดู Karate Kid นะครับ ลูกๆก็จะไปดู Smurf ไคอ้อนี่ยังไม่เราฟังกระแสก่อนนะครับ รอ ว่ามันเป็นยังไง นะแต่ Karate Kid นี่เรา เราเคยดูมาหนึ่งสองสาม รู้สึกภาคสี่ ก็เคยดู แล้วก็มาภาคเฉินหลง กับเจเกนสมิธ นะ เรา รู้สึกว่าภาคนี้เขาจะ ได้กลิ่นอายของ หนึ่งสองสาม แบบมาเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบ แบบเมืองสีโทนสีของหนังด้วย นะครับ แล้วก็ การ เขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์ ที่แข่งขันกันอะแข่งขันคาราเต้ มันเหมือนกับในภาคหนึ่งสองสามเลย ที่แข่งขันกันคล้ายๆอยู่แถวข้างถนน ที่จัดกันขึ้นมา เสร็จแล้วค่อยไป ชิงกันในที่สนามใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ไม่ใหญ่มาก รางวัลก็ ห้าหมื่นเหรียญ ก็ถือว่าเยอะ แต่มันเป็น ไม่ใช่ว่ามันจะใหญ่แบบ เหมือนหนังของเจเกนสมิธ ที่มันทั้งประเทศอ่ะ อืมอันนี้เป็นแค่เมืองนิวยอร์ก นะครับ นิวยอร์กแมนฮัตตัน หรือเปล่านะ เราให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย แบบคนต่างถิ่น นะคนต่างถิ่นเนื้อเรื่องนี่โคตรเชยเลย คนต่างถิ่นย้ายไป แล้วก็ไปเจอกับขาใหญ่ที่นั่น ซึ่ง เป็นแชมป์คาราเต้ ห้าปีซ้อนมาแล้ว จนเขาคิดว่า ไม่มีใครล้มเขาได้ กลายเป็น เย่อหยิ่งจองหองโอหัง นะซึ่งพระเอกไปเนี่ย ลีฟงนะมาจากจีนพระเอก ก็เป็นศิษย์ของ อาจารย์ฮาน บทของเฉินหลงจากภาคเจเกนสมิธ เหมือน เขาจะปูให้สองจักรวาล ของเฉินหลง กับลาฟบัสซิโอเนี่ย มาอยู่ด้วยกันแหละ โดยให้อาจารย์ฮานเนี่ย รู้จักกับอาจารย์มิยางิ มาก่อน อ่ามีการถ่ายรูปร่วมกันมีอะไร เหมือนกับผนวกจักรวาลพูดง่าย ให้มันมีที่มาที่ไปก่อนตอน ตอนเริ่มต้นนะ พอไปเรื่อยๆ เฉินหลง หายไปเลย ขึ้นมาตอนต้น อยู่ประเทศจีนเสร็จแล้วก็หายไปเลย พระเอกก็ย้ายมาก็สร้างความสัมพันธ์กับ อ่านักเอกแล้วกันตัวอ่าเด็ก มัธยมด้วยกัน นะอยู่ในไปโรงเรียนเดียวกัน นางเอกนี่มีพ่อซึ่งเคยเป็นแชมป์คาราเต้มาก่อน แล้วก็ มาเปิดร้าน อะไรพิซซ่า นะพระเอกเข้าไปแล้วก็ได้ทำความรู้จัก รู้สึกว่าชื่อ จอร์จดูฮาเมลหรือเปล่า ถ้าผิดก็ขออภัยเพราะว่าผมจำหน้า พ่อเขาเนี่ยจำไม่ค่อยได้ แต่รู้สึกเคยเป็นดาราใหญ่ นะ พ่อเขาเป็นนักมวยมาก่อน แล้วก็เลิกไปเพราะว่ามีลูก ลูกไม่อยากให้ชกเพราะเห็นพ่อเจ็บโน่นนี้นั่น แต่ว่าพ่อมีปัญหาเรื่อง ไปยืมเงินพวก ขาใหญ่มานะแล้วก็ไม่มีใช้เขาก็มาทวงแล้วพระเอกก็เข้าไปช่วย แล้วพอเขาโหประทับใจสอนให้หน่อยสิสอนกังฟูหน่อย ฉันจะได้ไป อะไรล่ะไปชกในยาม เหมือนกับวันหยุดเนี่ยมันจะมีทุกทุกวันหยุดก็จะมีชก แล้วก็รับเงินเพื่อจะได้มาใช้หนี้เขา พระเอกก็สอน สอนกังฟู เด็กไปสอนผู้ใหญ่นะซึ่งเขาก็มี หมัดมวยมาก่อนเขาก็พอได้ นะ แต่พอไปแข่งเนี่ย ไอ้คู่ต่อสู้มันขี้โกง นะครับมันก็เลยแบบ ทำให้พ่ายแพ้ แล้ว พระเอก ช่วยอะไรไม่ได้ เหมือนกับย้อนคิดไปถึงตอนสมัยที่ตัวเอง อยู่เมืองจีน ที่พอเจอเรื่องวิกฤตคับขันเนี่ย มักจะเออพูดไงเออแดกเลย อึ้งทำอะไรไม่ถูกขาตาย จะช่วยก็ไม่ช่วยอะไร นิ่งๆอยู่งั้น เหมือนจิตใจไม่ ไม่ปกติ ถ้าเกิดเจอเรื่องฉุกเฉิน นะเพราะเขาเคยเจอ ตอนเป็นเด็กก็คือพี่ชายเขาเลย พี่ชายเขาไปแข่งและชนะ แต่ว่า คนที่ จะได้ที่สองเนี่ย เหมือนกับว่า เกมแพ้คนไม่แพ้ มาเล่นนอกเกม ทำให้พี่ชายเขาเสียชีวิต และเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่ช่วยด้วย ซึ่งคนที่ช่วยก็คือฮาน อาจารย์อาจารย์กังฟู เฉินหลงในบทเฉินหลง นะเขาก็เลยไปเรียนกับเฉินหลง นั่นคือที่มาที่ไป แล้วก็มาสอนชกมวยแพ้ อึ้งเข้าโรงพยาบาล นางเอก ก็โมโหสิ คือเขาเป็นคนสอน จากเขาเคยบอกแล้วว่าห้ามแต่ว่าพอ พอมันห้ามไม่ได้เขาก็เลยสนับสนุนพอสนับสนุนไปก็เจ็บจริงๆนะและพระเอกก็ไม่ช่วยอะไรหลี่ฟงเนี่ย แต่มันก็เลยแบบผิดกันนิดหน่อย แล้ว พอดีว่า ฮานเนี่ยในช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยฮานโทรมาหา โทรมาหาหลี่ฟง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงโทรมาหาลูกศิษย์ทั่วไปก็มีเยอะแยะทำไมถึงผูกพันกับศิษย์คนนี้ เออโทรมาหาแล้วไม่รับสายไม่อะไรกำลังมีปมไง เพราะว่าทำให้พ่อของ เหมือนจะจะเป็นแฟนนั่นแหละ กำลังจีบอยู่เนี่ย เจ็บตัว แฟนก็โมโหไม่ชอบใจ ก็เลย ไม่รับสายใครอยู่ในช่วงอารมณ์ดาวอ่ะ ก็ เฉินหลงมาหาเฉยเลย มาหาแล้วก็เห็น อ่าอะไรป้ายทัวร์นาเมนต์ เขาเรียกว่าใบปลิว ทัวร์นาเมนต์ที่จะมีการจัดแข่งคาราเต้นี่ ซึ่งพระเอกเอามาดูแล้วก็โยนทิ้งไป ก็เลยวางแผนที่จะให้เขาฟื้นขึ้นมาจาก อารมณ์ down fail เนี่ย ให้มันขึ้นมา โดยการพาไปสอน ฝึก คาราเต้เพื่อให้เก่ง ภายในเจ็ดวันด้วย เจ็ดวันหรือสิบวันนี่แหละ แต่ว่าเขาเป็นกังฟู คาราเต้เขาไม่มี เขาก็เลยไป หาคนที่เขารู้จักซึ่งก็คืออาจารย์มิอย่างนี้ ในตั้งแต่คาราเต้ภาคหนึ่งสองสาม พอไป อาจารย์เขาเสียชีวิตแล้วเขารู้ แต่เขาไปเชิญลูกศิษย์เขามา ซึ่งก็คือลาบาซิโอ จาก Karate kid หนึ่งสองสามเลย นะครับมาสอน แรกๆก็เล่นตัวต่อมาก็ สอนได้ วิธีการสอนนี่โอ้โหสองคนคนละแบบก็อาจารย์ก็เถียงกันแล้วก็สาธิตกับลูกศิษย์โอ้โหน่วมเลยลูกศิษย์เนี่ย แต่ สองศาสตร์ที่มาเจอกันเขาใช้คำว่าไม้ต้นเดียว ใช้ ไม้ต้นเดียวมีสองกิ่งได้ แรกๆก็เอ๊ะมันจะได้เหรอ กังฟูนะนะคาราเต้มันคนละแบบ มันจะเข้ากันได้ยังไงสอน บอกไม้ต้นเดียวมันยังมีสองกิ่งได้เลย ทำไมกังฟูคนคนเดียวจะเรียนสองอย่างไม่ได้ นะซึ่งเขาเอามาบวกกัน ก็สอนไปโน่นนี่ดังมีวิธีการแปลกๆในขณะที่ พระเอกกำลังฝึก ก็ นางเอกก็สานสัมพันธ์กับนางเอกไปด้วย นะ เพื่อที่จะให้เขาไปเชียร์ ในวันที่เขา แข่งขัน และไอตัวคนที่จะมาแข่งขันเนี่ย ที่แชมป์ห้าสมัยเขาก็จะมีรอบคัดเลือกมาก่อนจะไม่แต่ละเขต ก็ผ่านก็รอบเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาเจอกันในรอบชิง คนหนึ่งเป็นแฟนเก่านางเอก คนหนึ่ง ลีฟงนี่กำลังจีบ ทีนี้มันสนุกตรงนี้แหละเราก็รู้ว่ามันต้องชนะอยู่แล้วล่ะแต่มันจะมีวิธีไหน ผมเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยคาราเต้การแข่งขันเนี่ย แต้มแปดคือแต้มสูงสุด ใครถึงแปดก่อนชนะเลย นะเตะอกเตะแล้วล้มสองแต้ม แต่บางครั้งได้แต้มเดียวแค่เตะขาตัดขาหรืออะไร เออมันก็ เราให้ให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยการแข่งขัน แบบนี้มันเป็นยังไง นะ แล้วก็มีวิธีการนำเสนอแบบ อย่างรวดเร็ว หนัง ตอนที่ช่วงแข่งขันเนี่ย เร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ละสายแข่งกันเนี่ย ให้เห็นว่าพระเอกชนะมายังไงเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้เห็นแบบการต่อสู้ที่มันแบบ คือ พอเริ่มปุ๊บนี่หมัดเดียวจอดหมัดเดียวจอดไปเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้ายเหมือนจงใจจะให้เห็นคนสุดท้ายเท่านั้น อืมเหมือนจะตัด แต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีวะ ไม่ต้องเห็นพร่ำเพรื่อรู้สึกงานสร้างมัน หนังเดินเร็วอะตอนนี้ คือในช่วงแอคชั่นเนี่ยมันเดินเร็ว มันก็ชอบนะมัน แต่มันสั้นไปหน่อยคุณเข้าใจไหม ชอบนะหนังเดินเร็วเร็วเร็วอย่างเงี้ยแต่ว่ามันสั้นไปหน่อย มันตีตุ๊บตุ๊บตุ๊บจบ น่าจะเห็นแบบ ดีไซน์การต่อสู้ที่มันมันๆอะ เยอะๆหน่อย นะ แล้วมาปูเรื่อง ตอนที่พระเอกมาเนี่ยกว่าฮานจะกลับมาลาฟมาเซโลจะออกดิโอ้ องค์สามนู่น ตอนสอนนี่ก็คือหนังอยู่นี่ ใกล้จะจบแล้วอะ ช่วงแรกๆมันก็เลยแบบพื้นพื้น แต่มันไม่ใช่ว่า ปูพื้นมาอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเซ็งเราก็เพลิดเพลินกับส่วนนั้นอยู่ นะครับ ไม่ได้ทำให้เราโอ้ยง่วงเมื่อไหร่มันจะต่อยตีกัน เฮ้ยเราก็เพลิดเพลินกับส่วนนั้นที่มันซ้อมให้พ่อมัน ที่มันจีบ นางเอก ที่ไปเจอกับคน ที่เป็นแชมป์เก่าแล้วก็มีเรื่องกันโน่นนี่นั่น ช่วงนั้นก็เพลิดเพลินดี แต่ รามาซิโอมาน้อยเกินผมว่า มาแป๊บเดียวเอง นะ หนังมัน ยืดกว่านี้ก็ได้นะ ว่าหนังมันชั่วโมงเท่าไหร่ ชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีหรือเปล่า หนังสั้นนะครับ มันก็ ฉายที่สหรัฐมานานแล้วนะ ก็ได้เงินนะครับก็ถือว่าได้กำไรละเหมือนลงทุนไม่เยอะทัวร์นาเมนต์ไม่ใหญ่ การแข่งขันฉากใหญ่ๆไม่ค่อยมี แค่ ดีไซน์ฉากต่อสู้ให้มันสนุก ในสนามมวย คาราเต้การแข่งขันคาราเต้ก็แค่ในดาดฟ้าเล็กๆ เพราะฉะนั้น มันไม่ใหญ่ หนังเรื่องนี้เหมือน drop ลงมา drop ในเรื่องของ Production Design นะ เพื่อลดทุนสร้างมาเลย ไม่เหมือนกับ Karate kid ที่เป็นเฉินหลงกับเจเกนสมิธ ที่มันเน้นใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการนะมันก็ทุนสร้างเยอะแต่มันก็ได้เงินเยอะนะครับอันนี้มันเหมือนกับ แบบไปแบบเบาๆสบายๆเหมือนหนังทุนกลางๆนะครับ ก็ก็เลยได้กำไรนะคิดน้อยๆเหมือน เหมือนเราย้อนไปหาสมัยก่อน หนึ่งสองสามเลย นะสนุกอยู่น้องให้คะแนนเลย เรื่องนี้ผมให้แปดเต็มสิบ ผมชอบ หนึ่งมันสั้นแหละ สั้นแต่ว่าได้จากความ ถ้าจะหักก็คือหักจากแอคชั่นมีน้อย นะแม้แต่ตอนจบเองก็ขึ้นไปนิดเดียวเอง ตีตุ๊บตับตุ๊บตับ ดูเชิงกันนิดนึงแล้ว จบเกม จบเลย นะโอ้โห แต่ก็ภาพรวมมันสนุกนะครับพี่น้องคิดเห็นยังไงก็ แน่นอนว่าลองไปดู ผมเชียร์เลยเรื่องนี้นะ สำหรับคนแต่วัยรุ่นอาจจะ อาจจะไม่ชอบนะ หนังเอื่อยๆหนัง คือมันไม่เล่นระทึกเหมือนกับ ตลอดเวลานะ อะดรีนาลีนไม่เต้นเหมือนหนังวัยรุ่นแน่นอน สำหรับหนังสำหรับวัยกลางคนแล้วกันนะครับ แนะนำเลย คิดเห็นยังไงก็ไปดูมาแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ